ห่อละสิบบาทสองห่อครับพอแล้ว กินมาหลาย เอาออดจัดเลยน้อง เอาข้าวสวยยัง อืม อืม สวัสดีครับพี่น้องบายครับเมื่อนี้ขายของกลับมาครับน้องอยากกินนี่ครับ น้ำตกหมูครับ ป่นปลาทูผัก อู้ยอย่างครับสื่อผักลวกมากครับนี่ที่เด็ดเลย บักลิ้นฟ้าลวก น้ำตกหมู มามาครับมา น้องขายของกลับมาครับน้องครับมา เมื่อยเมื่อยครับเมื่อย โอ้ยครับมา ป่นปลาทูน้ำตกหมูผักลวกครับมาลุย ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทสองห่อครับพอแล้ว กินมาหลาย เอาออดจัดเลยน้อง เอาข้าวสวยยัง อืม อืม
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 มาอ่ะ อืม อืม ครับ ป่นปลาทูครับ อืม อืม ครับ ครับเรื่อง กระดาษพี่เอาจะไปนะกระดาษกระดาษ ขอบคุณครับ โอ้รายการครับ อย่างตรงหมู อืม หัว อืม ครับ ผักลวกครับแซ่บครับ อืม หลับจบ พอได้ไหมอ่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม อืม ครับ อืม ขายของซุมือครับ โยกหลังผมนี่เป็นขนมครับ ขายขนมพร้อม ขายเสื้อผ้าพร้อม ว่าจะได้เงินครับ เอาสุอย่างสุแนว ขายเสื้อผ้าหน้าเดียวกับบ่ได้ครับ เสื้อผ้าทุกมื้อนี่เขาไปซื้อออนไลน์ครับ ไปขายมันตลาดนัดมันขายยากครับ ออนไลน์มันหลายเข้าสู่เขาบ่ได้ ขายสุแนวขนมเอาขนมมาขายพร้อม
มันบ่ขมเนาะ
ครับ
ข้าวต้ม
อืม
ถ้าดิบๆนี่ขมนะ
อืม
นี่บ่ขมนะเนี่ย
อืม ป่นปลาทูนี่ก็สุดยอดนะครับนะนอนนะ ถือว่าเด็ดนะ อืม ครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าจะประมาณนี้แหละครับ ต้องดิ้นรนครับ บ่หาก็บ่มีกินครับอีหลี ปีงอมืองอเท้าขอไปล่ะเขาสิมาให้กินบ่มีครับ เอ้ย อ้ายเอ้ยขอแหน่ห้าบาทสิบบาทมันอยากอายเขาครับอยากอาย อืม อืม มือครบ แขนขาครบ อยากได้หยังก็หาเอาครับ เอ้าเกิดมาเขาบ่ได้ร่ำรวย พ่อแม่ให้ร่างกายมาครบสามสิบสองบุญหัวแล้วครับ อืม มันเกิดมาบนกองเงินกองทองคือเพิ่นเนาะ นี่โอ้ยตาน้อยๆหมดแล้วครับ ลำบากดิ้นรนมากครับ พ่อใหญ่มากเลยอยากได้หยังก็หาโอ้อยากได้บ้านก็หาเงินซื้อบ้านอยากได้รถก็หาเงินซื้อรถ บ่ซั่นก็บ่ได้ครับ อืม มื้อนี้เป็นมื้อจมครับ แล้วถือ แล้วถือซ่านะครับ น้องไส้ว่าพี่อ๊อฟ เรา ซื้อหมูมาร้อยหนึ่งครับว่าไม่ถึงหรอกครับเก้าสิบบาท เอามาล้วนๆล้วนแล้วก็มาปรุงเครื่องครับ ผัก บัวผักหยังเข้าใส่เบิดเลยครับต้นหอม อืม สะลงสะระแหน่ผักแพรวนี่ใส่เข้าไปเลยครับมีหยังใส่เข้าไปเลย ใบมะกรูด นี่แหละครับ รวมมิตรนะได้นะเพื่อ เติม อืม อืม ผมเนี่ย ออดเป็นยานะ อืม ไม่ได้เป็นโรคสับจางครับ มันละหนึ่ง ของแต่ครับ อืม เป็นนี่แหละครับผม ช่องผมอาจจะว่าโอ้ยช่องวิถีอิสานในบางกอกอาจจะกินมะบูหวาคือบ่กินก้อยกินตับหวานกินหยัง คือของไงเบิ่นะ เฮาก็อยากกินอยู่ครับแต่ว่าเฮาแบบ
บ่มัก
บ่มักมันก็บ่บ่บ่มักมักอยู่แต่ว่าบ่ กินได้บ่หลายคือเบิ่นกินตับตอนนี้ใหญ่กินเนื้อจังซี่นะ ผมประเภทผมเนี่ยผมมักพวกผักลวกพวกเนี่ย ก็จะว่าเอ๊ะทำไมวิถีอิสานในบางกอกนำเสนอแต่ เมนูเดิมๆนี่นะครับ โอ้ย ก็ขอโทษขอไปครับก็จะพยายามปรับปรุงไปครับ อยากให้กินหยังก็ ครับเมนมากครับก็สิพยายาม สรรหาในช่วงนี้ครับยากครับขายของครับตื่นตีสามตีสี่ไปขายของ หน้าลูกเมียก็เห็นเลย ตื่นมาไปตื่นมาไปกลับมาเมียลูกนอนหลับ ก็นี่แหละครับก็ฝากติดตามกันเลยก็แชร์ก็ subscribe ครับผม เมนูมันบ้านนำเสนอ เฮ็ดหยังเฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาก็ฝากติดตามนะครับผมช่องน้อยๆครับอันไหนบ่ถือบ่ควรคำพูดไหนบ่ถือบ่ควรก็ขอโทษขออภัยครับคลิปนี้จะว่าชิมก่อนครับสวัสดีครับ